เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับโหมดมัมมี่เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ก็ รวมสมาชิกในแคนไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ไปไหนกันหมด บางคนก็ไม่ว่าง ส่วนมากก็เล่นเล่นแต่อยู่ในห้อง no bomb ไง <laughs> รู้สึกว่าห้อง no bomb มันจะเยอะเกินไปนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นมัมมี่หรอก เล่นแต่มัมเล่นแต่มีดนะครับ เพราะว่ามีแต่ห้อง no bomb นะครับ เล่นไม่เป็น เล่นแล้วทำแต้มไม่ขึ้น นะเปิดไฟฉายแล้วแหลก มัมมี่เป็น1ตัว2ตัวแล้วนะครับ โอ้ย โอ้โห กระตุกเฮียอะไรวะบนหอน่าจะวงแตกนะครับ หรือท่าทาง เฮ้ยไอ้เฮียกูนึกว่าตัวกูดมา ตัวแม่งสูงสูงเมื่อกี้ นะครับ ปั๊บปึ๊บ เอ้ยอ่ะเอ้ย ใครอ่ะ เอ้ย ใครอ่ะ มาดิ ยิงแม่งเลย เปิดไหลสะท้อนก็ไม่รู้ นี่ เรียบร้อย เฮ้ย ตัวระเบิด จะบวกดีปะวะ เอาตาย เอ้ย อะไรอ่ะ ไม่เกลียวนะเว้ย เอ้ย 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 ตาย เดี๋ยวไปเก็บไอ้นี่ก่อน ลูกกระสุนก่อน เฮ้ย อย่าให้มันเห็นเด็ดขาด ไม่เอา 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 ไม่ดี ของบักวิ่งนี้แบบมีอยู่4อย่างที่ใส่อยู่ตอนนี้แม่งแบบโอ้โหไอสัตว์วิ่งแบบเร็วแสงเลยอะ เฮ้ย อะไร ตัวอะไร สัตว์แม่งหนี ไม่เป็นไร มาแล้วเราดูตรงเป้านี้ดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ มีตัวอะไรมาหรือเปล่า ไอตัวล่องหนนะครับ จะไปบวกดีปะวะไปบวกก็ไปบวก ไปบวกกัน ตัวล่องหน เอ้ยตะกี้เห็นอยู่ ไปไหนแล้ว นี่ไง เฮ้ย ข้างหลังก็ดูด้วยไอสัตว์ แต่กูไปดูเองก็ได้ ระแวงนะครับ ระแวง ด้านหลังว่าจะมี ตัวอะไรมาหรือเปล่า โห ใครเปิดโฆษณา เกือบแล้วไอ้สัตว์ น่าจะมีเกาะนะครับ ไม่ค่อยไว้ใจเวลาอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย โอ้ย2ตัว double kill เฮ้ยแล้วมึงจะยิง bomb รัวทำไม บล็อกให้หมดเลย <laughs> เข้าห้องมานี่แบบลืมบล็อกไมค์นะครับปกติผมจะชอบบล็อกไมค์ไงเวลาใครเขาพูดที่อะไร <laughs> ฟังเพื่อนไม่รู้เรื่องไง เดี๋ยวเจอพวกลำโพงงานวัดอีกเฮียแบบเปิดเพลงโชว์เฮียอะไรไม่รู้ ไม่ได้เป็น yes ปุ๊บ โชว์เข่าด้วยเข่าควาย แต้มอยู่ที่43เล่นเอามันก็พอนะครับ เล่นเอามันก็พอไอ้ตรงนี้เต้น dancing นะครับตรงนี้ ยิงดิ ตายดิ อ่ะเปลืองลูกกูเลย โอ้ยเฮีย อยู่ตรงนี้ด้วยสัตว์ตกใจหมด ปึ๊บเอ้ยเห็นกูดิเห็นเปล่าเห็นเปล่ามาดิมาดิ มาดิมาดิ เฮ้ยอุ้ยโอ้โหสัตว์ เจ็ดแม่แม่งดักไอ้เหี้ย ไอ้นี่ทำไรเผลอเผลอเผลอมันไม่อยู่เว้ยเผลอเผลอ มันเผลอเว้ยมันเผลอเว้ย เฮ้ยทำไรเว้ยกระโดดเข้าไปนี่ไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะ ดูครับไปดูบนหอกัน โอ้โหบอมม่วงกูโหกูไม่ไปหรอก กูไม่เล่นกับพวกมึงหรอกไอ้เหี้ยบอมม่วงกูไม่ไปหรอกไอ้สัตว์ <laughs> ใครจะไปแต่ให้มึงฆ่าไม่เอาหรอก มาใหม่ QQQ อะไรปะวะ ไม่รู้วะ ลืม จริงๆ ใครวะ นึกไม่ออก ว้าว อ้าวตอนแรกมันอยู่ B ไม่ใช่เหรอแม่งมานี้ตั้งแต่ตอนไหนวะ คือใครวะแบบหนึ่ง จำไม่ได้แล้ววะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะครับ ระเบิดลูกเดียวอยู่ได้ทั้งเกม ไม่ได้เล่นหลายวันใช่อ๋อ ตั้งใจตั้งใจตั้งใจเล่น แป๊บนึงผีมาผีมา มาแล้วบนหัวกูอะมาแล้วมาดิมา มาไหนอีก มาดิมา เมื่อก่อนนี้เล่นบวกแต่ A เฮ้ยเกิดข้างหลังกูเหรอ บ้า3ตัว อุ้ยเอาลูกหมดกูลืมดู กูลืมดูว่าลูกมันหมดไอสัตว์ เฮ้ยโอ้โห บ้าไปแล้วจับกูไม่โดนอะ เปลี่ยนเส้นทางครับ move location นี่ไงระเบิดกูเป็นไงล่ะ เจอระเบิดกูเข้าไปนี่แบบไม่ได้เลย เดินไม่ได้กันเลยทีเดียวป่ะเดี๋ยวเราต้องเอาตัวรอดแล้วครับ ตอนนี้รู้สึกว่าปลอดภัย เฮ้ยไม่ปลอดภัยแล้วว่ะ ลงไปไอ้สัตว์ มายัง มาแล้ว อุ้ย ตัวอะไร โอ้โห อะไรวะ เดี๋ยวไปเก็บตรงข้างหน้านั้นก็ได้ นะไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยคุยอะไรเอ้ยคุยอะไรล่ะ เฮ้ยเฮ้ยคุยอะไร เฮ้ย นี่ไงเก็บได้ ไอ้ที่ไอ้ติด ลวงไปหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย ลวงไปสอง ลวงไปสาม ไป เฮ้ยตรงนี้ตัวอะไร ปรากฏว่าไม่มีอะไร มาให้กูยิงนี่ชอบกันจัง โอ้ยระเบิดมันอยู่ตรงนั้นด้วยวะ บวก A จะไหวปะวะ มา เฮ้ยมัน กระโดดลงไปไหน ไหนเวลาก็จะหมดแล้ว ลงไปบวกกับแม่งเลยดีกว่า มาดิ ลงมา เรียบร้อยครับ <laughs> โอเค เมื่อวานเล่นก็หาว่าไปร้องโปร ไม่บอกหรอกว่าใครร้องโปรแต่ มันบอกว่ามันไม่ได้บักการีน่า <laughs> มันบอกไม่ได้บักการีน่าแล้วบักแล้วก็ไม่เคยบักไม่เป็น <laughs> แต่ตอนก่อนที่เซิร์ฟมันจะรวมนี้มันเห็นมันยังบักการีน่ามาฟันผมอยู่เลย เฮ้ย ออกหาพ่ออะไรสัตว์ นี่ไงเฮีย ออกทำควยอะไรไม่รู้กูแบบอธิบายอยู่จะไอ้แม่งแบบ เฮ้ย ไม่จำกัดด้วยวะ นี่อุ้ย นี่ไง <laughs> เกาะไม่มี ไม่รู้จะออกทำเฮียอะไรให้กูเป็นสัตว์ เจออย่างนี้หัวร้อนเลยปาปาปา ปาปา ปาปาเฮ้ยคุยอะไร <laughs> แหมยังไม่โดนไม่โดน เอา โดนซะแล้ว เดี๋ยวสอนวิธีการบักระเบิด2ลูกดีกว่า เห็นในคลิป M4 Performance แบบมีคนถามไงว่าแบบ มันบักระเบิดยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนการบักระเบิด2ลูกแล้วกันนะครับ ก็ตอนเรากดตัว G ใช่ปะมันจะถือระเบิดขึ้นมา ตอนเราเคลี้ยงอ่ะให้เรารีบกดนะครับ ตอนที่มันเคลี้ยงเสร็จแล้วใช่ปะให้เรารีบกด มีโอกาส ติดสูงนะครับ แล้วแต่เราครับกะถูกหรือเปล่า ถ้ากดไวๆนะครับ มาเดี๋ยวผมทำให้ดู ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะ มาครับ โยนปุ๊บ ได้ทันด้วยครับผม นี่ขึ้นมา2ลูกแล้วมันก็จะถือในมืออันนึงนะครับ ซึ่งโยนไม่ได้นะครับ แต่ว่าต้องดูหลอดข้างๆตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันยังไม่ถึงขั้นที่2 พอมีคนยิงเราถึงขั้นที่2ปุ๊บมันโยนได้ พอถึงขั้นที่3ปุ๊บมันก็โยนได้ จากนั้นมันก็หมดนะครับ หมด limit ของมันแล้ว นะครับ ที่ถืออันนี้มันโยนไม่ได้ ไม่รู้ทำไม ก็ต้องรอ skill มัน cooldown นะครับ ถึงจะโยนใหม่อีกรอบหนึ่งได้ เรามา dancing กันดีกว่า มาครับ มาแล้ว มา ซักถาม ผมเคยเล่นกับคนนี้นะ เมื่อ2ปีอ่ะ เมื่อ2ปีที่แล้วอ่ะ 2ปีที่แล้วผมก็เล่นอยู่กับเขาจำได้ มาแล้วเว้ย แม่งมาแล้วเว้ย โอ้ย จุกไปดิ นี่ แม่งไม่โดนว่ะ แม่งไปโดนขออย่างอื่นแทน เรียบร้อยครับ โอ้ย ก็มาเจอกันอีกที <laughs> มาเดี๋ยวมันต้องมารูนี้แหละผมว่า มันต้องมารูนี้แหละ ดักตรงนี้ก่อนเลยดีกว่า กระโดดด้วยเฮียได้มองเห็น ก็แบบไอ้พวกบังไอ้เฮีย ตอนนี้บักระเบิดไว้ประมาณ 3-4 ลูกเมื่อกี้ ไม่ได้ว่ะ แม่งเล่นบังอย่างเงี้ย อย่าเล่นเลยเฮีย รอ skill มัน cooldown ก่อน กี่วิไม่รู้ น่าจะไม่ทันหรอมั้ง ยิงๆมาเหอะยิงๆมาเหอะ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับโหมดมัมมี่นะครับ ก็ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ไปนะครับ <laughs> ไปแล้วครับ บาย